สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK กันเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้อง <laughs> ก็สิมารีวิวแดดประเทศสวีเดน <laughs> อ่า แดดอยู่ไสวะ ขณะนี้เป็นเวลา ขณะนี้เป็นเวลา สิหกโมงแลงแล้วแหมพี่น้องแหม หมู่เจ้า หมู่เจ้าว่าข่อยสิหกโมงแล้วเดะ หกโมงแลงแดด แดดอยู่ครึ่งฟ้า หกโมงแลงพู้น ทะเลยังเป็นทะเลอยู่ คือทุกคนปกติแบบ หกโมงแลงแหม หกโมงแลงอะพี่น้อง ป๊าด ข่อยซะมาอุกอั่งเอา สามทุ่มข่อยก็บ่ทันได้เปิดไฟอยู่พี่น้อง แจ้งจ้าปางอยู่มื้อใดก็ได้ ข่อยละบ่นอนบ่เป็นอันหลับเป็นตื่น สามทุ่ม สามทุ่มก็ยังซื่อๆอยู่ นี่ พามาเบิ่งบักแพรอทข่อย โอ้ บักแพรอทพ่อใหญ่สุกไปบ่ ข้อยบ่ทันได้เคยกินจักเที่ยเดะนี่ เบิ่งหน่วยมันดู ดกคักเนาะ คันแม่นบ้านเรามันหักว่ะ บ้านเรามันบักอิหยัง บักสีดาจั่งซี้บ่ อันนี้คือหมากแพรอทนะคะทุกคน หมากแพรอท หมากแพรอท มึงเนี่ย ลากขี้ดินอยู่ นะ หน่วยสุกมันหล่นลงอั่น นกกินบ้างน่ะ เต็มต้นอยู่พี่น้อง หยุ่ย โอ้ บ้านเขาเจ้า รู้จักกินอิหยัง มันเป็นตาแซ่บบ่ มันเป็นตากินบ่ได้เนาะ แต่ว่ามันกินได้เดะ นี่ ผลไม้สวีเดน ผลไม้สวีเดน ข้อยว่าข้อยอยากรีวิวแดดนี่แหละ ว่าแม่นหยังดอก ข้อยงึดคัก ขนาดข้อยอยากนอนหาวโวกโวกอยู่ข้อยก็นอนบ่ได้แหมพี่น้องเอ้ย ให้ว่า ให้ว่าซะเถาะ มัน มันแดด แดดจนว่าฮอดสามทุ่มพู้นแหม มันสินอนได้บ่ล่ะบาดคน หน้าต่างแจ้งจ่างป่างอยู่ เพี้ย บักผลไม้ บักผลไม้ อันนี้บัก บักองุ่น บักองุ่นก็สิให้มันออกมาใหม่ สิให้มันมาอยู่พี้ ให้มันมาอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวสิจัดการบักองุ่น ให้มันมาอยู่นำบักแอปเปิลเนี่ยมันสิญาดกัน บ่ได้ มันสิมาอยู่นำกันบ่ได้ หมู่นี้หล่นเบิดแล้ว เหลือหมู่นั่นแล้วก็หมู่พู้นพี่น้อง นี่ สีเขียว แล้วฝั่งนั้น บักแอปเปิล บักแอปเปิลมื้อนี้หล่นลงอยู่ดินเต็มเบิดบ่ได้กินคันแม่นบ้านเฮาเนาะส่ำบักทันเนาะพี่น้อง โอ้ย งึดหลายบ้านไผบ้านมันล่ะวะ ดอกไม้ ดอกไม้และดอกไม้ ยายลุงมีบัก บักข้าวโพดพร้อมเดะ อืมปลูกข้าวโพดไว้แล้วฝักสองฝักพู้นตั่วนี่ สองฝัก นี่บักเขือ อันนี้มะพริกยายลุงนะคะทุกคนดู มะพริก รีวิววันนี้เราจะรีวิวแดดประเทศสวีเดนนะคะ งานรีวิวแดดประเทศสวีเดน บักอือ บักอือหยังเล่าบุ หวี ตะอ้อมแทบแท้อ้อมใส่กบพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิอ้อมใส่กบข้อยสิมาลักเอายอดบักอือแม่ลุงอ้อมใส่กบเสร็จแท้ เสร็จแท้ เสร็จข้อยแท้พี่ผักชีลาวแท้ๆแล้วนี่แม่นหยังวะ นี่ ต้นอิหยังวะ เสร็จข้อยแท้ ผักเกษตรอืมนี่เป็นยอดแล้ว กินกับป่น มันเสร็จแท้ หยังก็สร้างล่ะ แม่ลุงเราแพงฮะ งามเป็นยอดแล้ว กินแล้ว อีกจักหน่อยได้กินแท้ แน่นอนเลย หกโมงยังขี่เครื่องบินเล่นอยู่พี่น้อง โอ้หมู่เจ้าเห็นทะเลบ่ โอ้ทะเล โอ้ เอออ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนแดดสวีเดน เอามื้อนี้เราสิขอจบคลิปไปก่อน การรีวิวแดดประเทศสวีเดน สามทุ่มข้อยก็ บ่คันได้ว่าสิไปไสแล้วพี่น้องนอนก็บ่ได้มันแจ้งจ่างป่างอยู่เนาะ เออพุ่นเห็นบ่พุ่น บ้านเรามืดแล้วล่ะเนาะคือ เอา จบคลิปไปก่อนแล้วพี่น้องมื้อนี้จะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ